ถ้าพร้อมแล้วเริ่มที่ five
Five, four,
four
three,
three two one
one.
ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านยศพลเวนุโกเศศครับท่านประธานในพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเสียงปรบมือกับท่านประธานอีกสักครั้งหนึ่งครับ ท่านผู้มีเกียรติ
May I invite the chairperson on stage for the presentation of the Department of Learning Encouragement Appreciation Awards of twenty twenty-three, please.
กรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับก็มีผู้ที่มีผลงานดีเด่นหลากหลายสาขานะครับและต่อไปจะเป็นลูกจ้างประจำดีเด่นแล้วนะครับ และรางวัลที่หนึ่งนะครับนายยศวัฒน์รัตนนิกรเจริญครับ
ตามติดไปด้วยรางวัลที่สองนะคะ นายพัฒนศักดิ์หนูพิบาลค่ะ
และรางวัลที่สามนะครับนางธัญธรธนปัตครับ
ลำดับถัดไปนะคะ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนดีเด่นรางวัลที่หนึ่งนะคะ นางสาวพัชริยาประจงค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปครับรางวัลที่สองครับนางสาววนิดากิจการครับ
และรางวัลที่สามนะคะ นายประสบโชคบริบูรณ์ค่ะ
ต่อไปครับ
ต่อไป ค่ะ
ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงดีเด่นนะครับ หนึ่งท่านนะครับนางสาวมุกดาเตียวกุลครับรางวัลที่หนึ่งฮะ และต่อกันด้วยกศน.อำเภอเขตดีเด่นแล้วนะครับ
รางวัลที่หนึ่งนะคะ กศน.อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ค่ะ
และรางวัลที่สองนะครับกศน.อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองครับ
และรางวัลที่สามนะคะ กศน.อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
แล้วก็จะไปต่อที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยอดเยี่ยมนะฮะมีสามรางวัลเช่นเดียวกันนะครับ รางวัลที่หนึ่งครับห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ยินดีด้วยนะคะ รางวัลที่สองเลยนะคะ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
และรางวัลที่สามนะครับห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ยินดีด้วยนะคะกับทุกๆท่านเลย
ต่อไปนะฮะจะเป็นห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารียอดเยี่ยมห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารียอดเยี่ยมหอสมุดรัชมังคลาภิเษกวังไกลกังวลยอดเยี่ยมครับสามรางวัลด้วยกัน
ค่ะรางวัลที่หนึ่งนะคะห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ถัดไปนะคะรางวัลที่สองค่ะห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ และรางวัลที่สามนะคะห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองค่ะ
และต่อไปนะฮะจะเป็นห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยมนะครับรางวัลที่หนึ่งจะเป็นห้องสมุดประชาชนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
มีเสียงปรบมือจากด้านหลังนะคะรางวัลที่สองนะคะห้องสมุดประชาชนอำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ
ต่อไปนะฮะจะเป็นกศนตำบลแขวงดีเด่นรางวัล รางวัลที่หนึ่งนะฮะกศนตำบลไผ่กองดินอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีฮะ
ยินดีด้วยนะคะ และรางวัลที่สองนะคะกศนตำบลนาทรายอำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ ทีมภาคเหนือเขาเสียงดังอยู่นะคะด้านหลัง
และรางวัลที่สามครับกศนตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีครับ
ยินดีด้วยนะคะต่อไปนะคะพี่จีศูนย์การเรียนชุมชนดีเด่นนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะศูนย์การเรียนชุมชนบ้านสร้างแสนอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ฝั่งนี้ไม่น้อยหน้านะคะ
มีแฟนคลับมากันเยอะนะฮะ
มีแฟนคลับมาด้วย
รางวัลที่สองนะฮะศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลงิ้วอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับ ท่านประธานอาจจะยืนบนเวทีนานสักนิด
ค่ะรางวัลที่สามนะคะศูนย์การเรียนชุมชนมาบหนึ่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะและต่อไปนะคะภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านดีเด่นรางวัลที่หนึ่งค่ะนางประภาพันธ์ศรีไตรค่ะ
และรางวัลที่สองนะครับนายกฤษขำเจริญครับ
และรางวัลที่สามนะคะนายอำนวยหมั่นสมัครค่ะ
ต่อไปนะฮะจะเป็นสาขานักศึกษากศนศิษย์เก่ากศนดีเด่นนะครับรางวัลที่หนึ่งนายสมานสุธรรมาภิวัฒน์ครับ นี่ก็คือศิษย์เก่ากศนดีเด่นแสดงว่า
ใช่ค่ะเรามีศิษย์เก่ามากมายนะคะพี่จี
ครับ
ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ได้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นของเรารางวัลที่สองนะคะนายอานนท์สมะค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าเป็นรุ่นพี่ที่ส่งต่อความรู้ประโยชน์อะไรให้กับรุ่นน้อง
ใช่ค่ะ